ข้อ 3 ครับจงหาความยาวของส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมจุด P35 แล้วก็จุดกึ่งกลางระหว่าง A กับ B ซึ่งบอกว่า A คือ -2 -5 B 4 9 นะครับ ข้อนี้ก็ต้องรู้จุดกึ่งกลางของ AB กัน ก็คำนวณง่ายๆ บวกกันแล้วก็หาร 2 ใช่ไหมครับ เนี่ยจุดกึ่งกลางของ AB ประมาณนี้นะ ให้เป็นจุด C คิดในใจเลยแล้วกัน บวกกันแล้วก็หาร 2 -2 บวก 4 เป็น 2 หาร 2 เหลือ 1 ได้ละ y ในทำนองเดียวกัน 9 บวกด้วย -5 เหลือ 4 4 ส่วน 2 ก็ได้ 2 ได้จุด C เป็นดังนี้ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือระยะระหว่างจุดกึ่งกลางคือ C12 เนี่ย ไปยังจุด P ใช่ไหม ส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่าง P35 ตรงนี้ก็กะเอาคร่าวๆนะ เชื่อม เนี่ยเส้นนี้แหละ ว่ายาวกี่หน่วย ซึ่งคำนวณได้จากสูตร d เท่ากับอะไร square root ธรรมดานะ delta x กำลังสองบวก delta y กำลังสอง 3 ลบ 1 บวกด้วย 5 ลบ 2 กำลังสอง 2กำลังสองบวกด้วย 3กำลังสอง 4บวก 9 เป็น 13 ต่อ ก็ต้องรู้2อย่างก็คือจุดกึ่งกลาง บวกกันแล้วก็หาร 2 ทีนี้ก็ระยะระหว่างจุดนี้ไปยังจุดนี้ก็ใช้สูตรธรรมดาครับ